เจออีกหลังแล้วครับอยู่กับต้นมะม่วงนะฮะไม่สูงนะครับ หลังไม่โตฮะ กำลังเต็มครับแต่เอาได้นะฮะ ขึ้นมาถึงแล้วครับ ไม่สูงนะฮะ ต้นมะม่วงครับ ต่อยนะฮะ เจ็ด แจ็ค แจ็ค ออกไปก่อนผึ้งต่อย ผึ้งต่อยออกไปก่อน ออกไปรอพี่ที่นู่นเลย ต่อยยังไงก็ต้องทนนะครับ ต้องแกะครบนะฮะ โอเคฮะ คุยได้นะครับ ชักใหญ่ไปเลยเลยนะฮะต่อยนะครับ ต้องแกะครบครับ ดูนะฮะ ไอ้โม่งต่อยไม่เข้านะฮะมันจะจี้อย่างเงี้ยนะฮะ โอเคครับตีก่อนครับแตกใหญ่แล้วฮะ ผึ้งที่ฝนลงจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะต่อยแบบนี้นะครับ ควันก็ไม่ค่อยกลัวนะฮะตีเสร็จแล้วครับต้องรีบตีฮะ ต้องบอกให้น้องหนีนะครับคนที่พามานะฮะ ไม่งั้นแย่นะครับ แต่ผมไม่เป็นไรฮะ โดนไป 4-5 ตัวครับตามขากางเกงตามแขนตามมือนะฮะ สู้ครับผม ต้องมีทักษะนะฮะ โอเคครับเจอกันหลังใหม่ครับสวัสดีครับ